ขอขอบคุณเพจผู้แปลแฟนต้ามังงะแปล สามารถอ่านก่อนใครได้ที่เพจนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไปลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนี้นะ ไปรับฟังกันเลย let's go
ไปลงนรกซะ ร่างกายของไอ้หมอนี่ทำมาจากอะไรนะ ลูกเตะของเราไม่มีผลกับมันเลยสักนิด ไอ้หนู ร่างกายที่เสริมความแข็งแกร่งของฉันไม่ได้มีเอาไว้เล่นกับแกหรอกนะทำตัวเป็นเด็กดีแล้วตายไปซะ เสริมกล้ามเนื้อ ฟังดูเหมือนเขื่อนกักเก็บน้ำเลย ทางเดียวที่จะทำลายมันได้คือต้องหาวาล์วให้เจอ ไม่ละนี่ฟังดูเหมือนว่าสมองของแกคงไม่ได้ถูกพัฒนาเลย ท่าทางจะเล่นแต่กล้ามสินะ แกหาว่าใครโง่วะ ฮะ เอาละปลางับเหยื่อแล้ว ไม่ใช่ตรงนี้ เฮ้ย ลองจุดชีพจรที่หัวอีกทีแล้วกัน มาดูกันว่าคราวนี้แกจะรอดไหม แรงเยอะซะจริงๆ ฉันขอแนะนำว่าแกอย่าพยายามเลยร่างกายของฉันไม่ใช่อะไรที่แกจะทำลายได้หรอก หรือว่าจะเป็นที่คางของเขา เราทำได้แค่ลองดู ไม่มีอะไรที่แกทำได้หรอก เจอจุดอ่อนแล้ว อึเออ วาล์วของแกอยู่ตรงคางสินะ เออ เป็นยังไงบ้างอยากจะต่อไหม ฉัน ฉันยอมแพ้ เฮ้อ เออ ฉันไม่คิดว่าควรมีใครเล่นสกปรกบนสนามประลองนะ แกคือคนที่ปล่อยแมลงนั่นมาสินะ เฮ้อ รู้กันหมดแล้วละเซ บอกฉันมาว่าใครสั่งให้แกทำแบบนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่จำเป็นต้องถามหรอก มาดูกันเองแล้วกันว่าฉันเป็นใคร แกอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้สินะ ใช่ ครั้งก่อนฉันบอกแกแล้วไง ว่าเราจะเจอกันอีกทีที่งานประชุมโลกใต้ดินฉันไม่ได้โกหกใช่ไหมล่ะ ใช่ แต่วันนี้แกจะไม่ได้เดินออกไปจากสนามประลองแบบเป็นๆนะ ฉันก็ต้องการอย่างนั้นเหมือนกัน เอาละออกมาได้เลย ตอนนี้ความสนุกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว นี่ดูท่าทางจะกลายเป็นปัญหาแล้วนะ ฉันไม่นึกเลยว่าเขาจะวางกองกำลังหุ่นจักรกลไว้ทั่วสนามแบบนี้ สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่านวันนี้ผมจะแสดงการประลองที่ไม่เหมือนใครให้ดูครับ ผมจะจัดการราชานรกที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของบัลลังก์ต่อหน้าต่อตาของพวกคุณเอง เฮ้ย แกเป็นใครวะ แกเข้ามาขัดจังหวะการประลองทำไม เฮ้อ แม่ของแกไม่เคยสอนหรือว่าอย่ารบกวนเวลาคนอื่นเขากำลังพูด ยังมีใครมีปัญหาอยู่อีกไหม เอาล่ะ มาต่อกันเลย เดี๋ยวก่อน ฉันมีคำถามจะถามแก เอาล่ะฉันรู้สึกดีเวลาเห็นนายกระหายใคร่รู้ แกใส่ความสันที่ซีตูและจัดโซที่ยิ่งใหญ่แบบนี้อีกจริงๆแล้วแกต้องการอะไรกันนะ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันนึกว่าจะเป็นคำถามอะไรที่ลึกหน่อยซะเอกแต่นี่มัน นี่แกลืมเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสิบปีก่อนไปแล้ว ไม่ พ่อครับ แม่ครับ พ่อแกกล้าดียังไงถึงร่วมมือกับตระกูลอื่นๆลอบสังหารหลอดซาตานนี่คือสิ่งที่พวกแกต้องชดใช้ แล้วเราควรกำจัดเด็กนี่ด้วยไหม ไม่จำเป็นหรอกเรายังสามารถใช้เขาได้ ลอร์ดซาตานคนใหม่ออกคำสั่งให้เราปล่อยคนที่ครึ่งเป็นครึ่งตายไป เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้กับตระกูลอื่นๆ แก พ่อแกทุกคนต้องตาย เออ แก ไม่รู้หรือไงว่าตัวเองมีฝีมือแค่ไหน เออเออ เฮลวอลเกอร์ ซาตาน ฉันต้องให้แกชดใช้ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ฉันก่อตั้งดราก้อนขึ้นมาเพื่อปกป้องโลกใต้ดิน ฉันแค่ต้องการหาโอกาสจัดการกับแก ฉันคิดว่าเขาพูดความจริงนะ งั้นเขาคือเด็กคนนั้นที่รอดชีวิตมาจากสิบปีก่อน เอาละมีแค่นี้ละราชานรก วันนี้แกต้องตายอยู่ที่นี่ ขอบคุณที่เล่าให้ฟังนะคราวนี้ แกก็ตายอย่างสงบได้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าฉันฟังไม่ผิดใช่ไหมะ แกจะมีลูกเล่นอะไรมาเอาตัวรอดไปได้ละ รออะไรกันอยู่ ออกมาเลย ไปให้ห่างๆจากบอสของเราเลย บอส ขอโทษครับที่ผมมาช้าไปหน่อย แล้วคนอื่นๆล่ะ พวกเรามาช่วยแล้วครับบอส นี่มันสาวสวยที่ฉันเคยเจอครั้งที่แล้วในซีตู นี่ก็นานแล้วนะเนี่ย หุบปากไปเลย สนามประลองถูกทางผู้จัดปิดตายไปแล้ว แกหนีไปไหนไม่ได้นะ ฉันจัดการกับหน่วยควบคุมของแมลงจักรกลไปแล้ว มาดูกันว่าแกจะทำอะไรได้เอง ตอนนี้แกยังมีอะไรจะพูดอีกไหม ฮ่าฮ่าฮ่าพวกแกอย่าคิดว่าแค่นี้จะทำให้ฉันยอมแพ้ได้ อย่าดูแค่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสนามประลองเส จัดการพวกมันให้หมด ฉันคิดว่าอยู่แล้วว่าแกต้องมาไม้นี้ เออได้ยังไงนะ มาดูกันว่าแกยังเหลือลูกเล่นอะไรอีกบ้าง ไม่มีทางนะกองกำลังจักรกลของเราถูกเด็กสาวคนนี้ควบคุม ยอมแพ้ระหว่างที่ยังยืนพูดอยู่ได้เถอะ ฮะ ให้ฉันยอมแพ้อย่าฝันไปหน่อยเลย แกอยากเจอดีมากสินะ นายท่านขอโทษที่ทำให้ท่านตกใจนะครับ อี โอ้ นี่พวกแกสองคนมาด้วยกันสินะ เขาถูกจ้างมาโดยฉันและฉันต้องการให้เขาจัดการกับแกด้วยการแบล็กเมลแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่จำเป็นแล้ว ใครที่สนับสนุนราชาองค์ใหม่ก็กล้าออกมาเลย พวกเราสนับสนุนราชาองค์ใหม่ พวกเราสนับสนุนราชาองค์ใหม่ ก็เอาสิเจ้าพวกสวะ ให้พวกเด็กๆคุยกันไปก็แล้วกัน ส่วนแกมาเจอกับฉัน เอาละงั้นก็ขึ้นมาสู้กันบนเวทีได้เลย ตอนนี้ก็เหลือแค่แกกับฉันที่ต้องตัดสินกันแล้วนะ ก่อนอื่นฉันต้องเคลียร์พื้นที่เสียก่อน ฮะ ไปสิไว้เลย แกควรจะห่วงตัวเองมากกว่านะ ชิ ทุกคนไปไหนแล้ว ฉันอยู่ตรงนี้ เออสนามแห่งนี้ถูกออกแบบขึ้นเพื่อแกโดยเฉพาะชอบมันไหมละ ด้วยความเคารพนะ รสนิยมของแกนี่มันห่วยแตกชะมัด ถ้าแกไม่ชอบก็ช่วยไม่ได้แล้วละ ยังไงแกก็ต้องรับมันไป หืม พวกเราคงต้องตายกันไปข้างหนึ่งแล้วละ แน่นอนว่าแกจะต้องเป็นคนที่ตายก่อน เดาได้ไหมว่าเพราะอะไร ฮะ นี่แกคิดจะใส่ลูกเล่นอะไรอีกเหรอ นี่คืออาวุธลับที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อแก้แค้นแก เอาล่ะ ความรู้สึกนี้มันพลุงพล่านจริงๆ มาเริ่มต่อสู้กันเลย นี่มันน่าสนใจดีจริงๆ รับไป ฮะ เร็วน่าดู เรายังบอกไม่ได้ว่าเขาใช้การเคลื่อนไหวแบบไหน งั้นก็แค่ เออ ลุยไปก่อน มาดูกันว่าแกมีกี่กระบวนท่ากัน มันยังไม่จบหรอกนะ ฮ่าฮ่าฮ่าลองรับนี่ดู เออ เออฮ่าฮ่า อืฟหมัดนั่นคงเจ็บน่าดูละเซ หืม เพิ่งโจมตีได้แค่สองครั้งเอง เราเกือบจะเข้าใจการเคลื่อนไหวของเขาแล้ว ว่าไงนะ ยังไม่พออีกงั้นเหรอ ถ้าแกไม่สู้กลับก็เสร็จฉันแน่ ฮึบ ลองพยายามอ้อมมาข้างหลังก่อน มาดูกันว่าแกจะหนีไปไหนได้ ฮะ เฮ้ย แกคือราชานรกนะ ทำได้แค่นี้ ฮะ อย่าได้ใจไปนัก ลองเจอกับหมัดพยัคฆ์ของตระกูลซูดูก่อน ชึ ไร้ประโยชน์ วิทยายุทธโบราณใช้กับฉันไม่ได้ผลหรอก ฮะ เออ เอาละแค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว ฉันนึกว่าแกจะทำให้ฉันประหลาดใจได้สักหน่อยแต่ก็คงคาดหวังมากเกินไป ไปลงนรกซะเถอะ เอออะไรกัน เออ แบบนี้ประหลาดใจหรือยังล่ะแบบนี้โอเคไหม หลังจากลองเล่นกับแกมาหลายรอบในที่สุดตอนนี้ฉันก็เจอจุดอ่อนของแกแล้ว ฮึ เฮ้อกระจอกนะ ฮึบ เมื่อกี้เขาไม่ได้มีปฏิกิริยาต่อลูกเตะของเราเร็วเท่าก่อนหน้านี้ พูดอีกอย่างก็คือเขาใช้เวลามากขึ้นในการตอบสนอง เอาล่ะเราจะใช้ข้อได้เปรียบตอนนี้บุกเข้าไป หมัดนี้ตามคำขอของแกเลย ฮะ เออ เอาล่ะฉันจะให้แกสดใสต่อการตายของครอบครัวฉัน มาดูกันว่าฉันจะถอดแขนหรือหัวของแกออกก่อนเด้ เฮ้อเสร็จฉันละมาดูกันว่าในระยะประชิดแบบนี้แกจะตอบสนองต่อการโจมตีของฉันทันหรือเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่านี่แกถูกฉันอัดจนสมองกระเทือนหรือไงแกคิดว่าแค่จับมือฉันไว้แล้วจะได้ผลงั้นเหรอ เฮ้อ เอออะไรกัน เออ ฉันจะคืนหมัดนั้นให้แกเดี๋ยวนี้ละ เออแม่งเอ้ย ไอ้โง่ หน้ากากของแกคือเป้าหมายของฉัน ทุกครั้งที่แกโจมตี ตาของแกจะกลายเป็นสีแดงเสมอ ฉันเห็นมันผ่านตรงนั้นละ ฉันไม่กลัวถูกอัดแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าหัวไวดีนี่ แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมดของฉันหรอกนะ ฉันยังมีไม้ตายเก็บไว้อยู่ แขนข้างนี้เก็บประจุไฟฟ้าปริมาณมากไว้ และทันทีที่ฉันยิงมันออกมา ทั้งสนามแห่งนี้จะต้องไม่เป็นจุน เฮ้ยเฮ้ยนี่แกไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วหรือวะ ฉันทิ้งชีวิตตัวเองไปตั้งแต่ตอนที่ตัดสินใจเตรียมการเพื่อแก้แค้นแล้ว เตรียมตัวกลายเป็นเถ้าถ่านไปซะราชานรก อิบ้าอะไรขนาดนี้ รับนี่ไป ฮะ เร็วเข้าใช้ดาบนั่นโจมตีที่ข้อต่อของเขาซะ ถ้าเขาใช้พลังงานทั้งหมดมันจะสายเกินไป โอเค ผมจะลองดู รวมพลังงานพร้อมแล้ว ฉันไม่ให้แกทำแบบนั้นได้หรอก หายไปซะ มันน่าจะเป็นแกมากกว่ามั้งที่จะหายไป เออ เออ